สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้ พระอาจารย์ ท่านได้เปิด โบสถ์ ให้เราเข้ามา สักการะพระประธานอยู่ในโบสถ์เนาะปกติเพื่อนจะไม่ค่อยเปิด ไปเข้าไปดูกัน
เออเลยเลยไปทางอธิษฐานเอาเด้อ หลวงพ่อ
อธิษฐานเอาเด้อ
เพิ่นให้มาดูรังผึ้ง
มีอธิษฐานเอาเด้อ นี่วัดสว่างโนนคูน อยู่บ้านหนองไผ่เหนือ ตอนนี้เราก็จบภารกิจถือศีลแล้ว ก็พระอาจารย์ท่าน เปิดโบสถ์ ให้เข้าไป กราบ พระสารีบุตรที่อยู่ในโบสถ์แล้วเป็นองค์ประธานอยู่ในนั้น เพราะปกติพระอาจารย์ท่านเพิ่นจะไม่ค่อยเปิด นอกจากจะมีงานสำคัญวันนี้ก็เพิ่นก็เปิดให้เข้าไป ไหว้ อยู่ในโบสถ์ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกองเพล สมัยก่อนพี่เพชรเป็นเด็กน้อยพี่เพชรจะเคยเห็นอยู่ เป็นกองเพล เวลาเพื่อน สิตีตอนประมาณตอนเพล ช่วงเพลจะใช้กองแบบนี้ละตี แล้วก็วันไหนวันพระ เพื่อนก็จะใช้ประมาณว่าช่วง4 โมงแลงอะไหม4 โมงเย็นแล้วเพื่อนก็จะตี อันนั้นก็เขาเรียกอะไรเนาะเป็นไม้ยาวๆไหม FC ท่านไหนที่รู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยเด้อ เพื่อนเรียกว่าอะไร มีระฆังแล้วก็ หรือเป็นระฆังอันสมัยเก่า ก่อนที่จะมีระฆังเหล็กบ่ ไม่แน่ใจ ถ้ารู้คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยเด้อ นี่ด้านหน้าก็จะมีฆ้องมีกลองเพล กลองเพลลูกบนน่าจะเป็นลูกแรกมั้ง ลูกที่สองน่าจะใช้อยู่ใช้งานอยู่ ไม่แน่ใจต้องถามผู้รู้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ของโบสถ์เนาะโบสถ์เก่าพระอาจารย์บอกเป็นโบสถ์เก่า อันนี้ก็ดอก เรียกต้นอะไรเนาะต้นสลักป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ